น่ารักทุกคนนะครับ มาเจอกับครูอภินันท์เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นส่วนของแบบฝึกหัดแล้วนะครับนะของชั้นป .หนึ่ง นะครับ วิชาภาษาอังกฤษที่ใช้หนังสือว่า New Say Hello นะครับ New Say Hello หนึ่งนะครับ ตามหนังสือนี้นะครับ หนังสือเล่มสีเหลือง ไปดูในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ ในเนื้อเรื่องคือ Say and Trace นะครับ Say and Trace ต่อไปนี้คุณครูบอกให้เขียนว่าพูดและแกะรอยนะครับนะพูดและเขียนตามก็แล้วกันนะครับนะ ในที่นี่พูดหรืออ่านนะครับนะโอเอาโอเค เป็นว่าพูดและแกะรอยหรือว่าอ่านและและเขียนตามนะครับนะเอาเป็นว่าอย่างนั้น ต่อไปนี้คุณครูอาจจะแปลว่าอ่านและเขียนตาม นักเรียนก็เขียนว่า good afternoon นะครับนะ good afternoon แล้วก็ใส่ชื่อเข้าไปว่า Miss Lisa Miss Lisa นะครับ Good afternoon แปลว่าสวัสดีตอนบ่ายนะครับ Miss Lisa ก็ Miss แปลว่านางสาวนะครับ นางสาวลิซ่า Good afternoon children นะครับ Good afternoon ก็แปลว่าสวัสดีตอนบ่าย Children นะครับ children แปลว่าเด็กๆหลายคนนะครับ เป็นพหูพจน์นะครับคำนี้นะลูกนะจำไว้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเติม s เพราะคำที่เป็นพหูพจน์บางคำนั้นไม่จำเป็นต้องเติม s นะครับ Good afternoon children นี่คือคำอ่าน นี่คือศัพท์ภาษาอังกฤษคุณครูมาเขียนให้อีกครั้งหนึ่ง ให้นักเรียนเอาดินสอเขียนทับลงไปนะครับเขาเรียกว่า trace นะครับ แกะรอยหรือเขียนทับลงไป แปลว่าสวัสดีตอนบ่ายเด็กๆ ทีนี้คุณครูจะบอกเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนต้องการที่นำไปประยุกต์ใช้กับเพื่อนๆนะครับ หรือใช้กับใครก็แล้วแต่ ถ้า M I S S นะครับ อ่านว่า Miss นะครับ แปลว่านางสาว ถ้า M S จุดนะครับ มีจุดด้วยนะ M I S S นี่ไม่ต้องใส่จุดนะครับ M S จุดนะครับนะ อ่านว่า Miss แปลว่านางสาวนะครับ หรือแปลว่านางก็ได้นะครับนะ แต่อ่านว่า Miss จำไว้เลยนะครับ ใช้ได้ทั้งสองอย่าง ส่วน M R S จุดนะครับ ให้อ่านว่า Missus นะครับ ซึ่งแปลว่านางอย่างเดียว M R จุดนะครับ ให้อ่านว่า Mister นะครับ ซึ่งแปลว่านายอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ให้ถูกนะครับนะคำนำหน้าบุคคลเหล่านั้นก่อนที่จะใส่ชื่อเข้าไปนะครับผม โอเคนะลูกนะ เป็นนั้นว่านี่คือหน้าที่ หก ที่ให้นักเรียนเขียนตามนี้แล้วก็คำคำพูดทักทายนะครับ Good afternoon ใช้ในเวลาช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็คำนำหน้าบุคคลต่างๆ คุณครูอภินันท์ก็นำมาเสริมเพิ่มเติมให้นะครับ เช่นในตัวอย่างนี้ก็ใช้ว่า Miss Lisa นั่นก็หมายความว่าคนนี้ยังไม่แต่งงานนะครับ หรือเขาแต่งงานแล้วแต่เขาใช้บัตรประชาชนใช้นางสาวนำหน้านะครับ เราก็เรียกว่า Miss Lisa โอเคครับ วันนี้ก็จบหน้าที่ หก นะครับ ไปเจอกันหน้าที่ เจ็ด ต่อครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.